ศิลปะในการ ใช้สร้อยพระและพระเครื่องที่จะสวมคอคุณ ชุดนี้ เป็นชุดออกกำลังกายหรือชุดตีกอล์ฟของผมอย่าเพิ่งหมั่นไส้นะครับ จะใช้สายล่ม ซึ่งสายล่มสีดำมันจะเลอะยากและที่สำคัญคือน้ำหนักเบานะครับ องค์กลางนะครับเราจะใช้พระที่หนักที่สุดเพื่อถ่วงสร้อยลงมานะครับ อันนี้ในที่นี้ผมใช้ หลวงปู่ทวดพิมพ์หน้าใหญ่หรือหน้าแหงนเลี่ยมจับขอบทองกันน้ำเพื่อถ่วงสร้อยพระลงมาในขณะที่พระก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ องค์ที่สองนะครับเป็นรูปของหลวงพ่อเดิม รูปของหลวงพ่อเดิมซึ่งน้ำหนักจะเบามากๆเบามากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเบามากๆนะครับ นะฮะก็จะทำให้น้ำหนักเบาที่สร้อยพระนะครับส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระ25ศตวรรษเนื้อดินก็จะเบานะครับเลี่ยมจับขอบทองกันน้ำนะครับ จะสังเกตว่า3องค์นี้นะครับน้ำหนักเบาสร้อยก็เบา องค์กลางหนักหน่อยถ่วงสร้อยลงมานะครับ แล้วที่สำคัญคือธีมคือสีดำกับทองที่เป็นเลี่ยมทองดำดำดำนะครับเลี่ยมกับทองน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ใช้ก้ามปูสำหรับเปลี่ยนพระประธานได้นะครับอันนี้คือ สำหรับผมคือใช้ไว้ตีกอล์ฟมันจะต้องเบาๆคอหรือ ในการออกกำลังกายหรือท่านจะออกไว้ขับขี่จักรยานเสือภูเขาหรือจ็อกกิ้งก็ได้นะครับและ3องค์นี้เรื่องพุทธคุณหายห่วงหลวงปู่ทวด คือสุดยอดนิรันตาอยู่แล้วนะครับอธิษฐานขอได้หลวงพ่อเดิมประสบการณ์โชคโชนได้รับยอมรับทั้งแผ่นดินนะครับและรูปเนี้ยเป็นรูปที่ชัดที่สุดเท่าที่ผมเคยสะสมมาเรามาส่องดูกันแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ทันท่านด้วยนะครับเป็น ทองสำริดโบราณนะครับ นะฮะรูปหลวงพ่อเดิมซึ่งจะเบามากนะครับในขณะเดียวกันนะครับข้างๆก็เป็นเนื้อดินก็จะเบานะครับ แล้วก็เป็นสีดำนะครับ ตัดกับทองนะครับธีมสร้อยนี้ก็คือดำกับทองนะครับ อันนี้นะครับเป็น25พุทธศตวรรษเนื้อดินนะครับราคาแพงนะครับราคาสูงในขณะที่หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์หน้าใหญ่หรือหน้าแหงนนะครับ ก็ใช้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในศิลปะ การจัดพระเครื่อง ที่จะสวมคอคุณ ในสไตล์เบาๆในธีมดำทอง